โอ้ ทะเลหน้าฝนครับ คลื่นแรงมาก
มาแล้ว
เออ
แม่ตา ของมาแล้วนี่ ทะเลอยู่บางแสนมันเป็นอย่างนี้แหละ
เหรอ
น้ำมันทะเลอยู่บางแสนแบบ ทะเลอยู่บางแสนมันแรงกว่านี้นิดนึงคลื่นมันประมาณนี้ ล้างมือก็ มีแต่ทรายชัดๆ มันเลยยืนเลย
เฮ้ย มาอย่างแรงว่ะ
แม่แม่
นั่งบ่
จ้าจ้า
<laughs>
ระวัง ทำไมน้ำมันสีไม่เหมือนเมื่อวานเลยอ่ะ
ก็ฝนมันตกแล้วไง แล้วลมมันก็แรง
เยี่ยมเยี่ยมบอกอันนี้มันสีมาเร็วกว่าเนาะ